รับเชิญสุดหล่อเฮามาฮอดแล้วครับผม คุณไรอัลนะครับผม มาฮอด
หล่อมาก
ถึงโรงละครแล้วนะ ตี้ไปรับนะครับผม ที่เรียบร้อย
หนึ่ง สอง สาม
ครับพี่น้อง ศิลปินรับเชิญสุดหล่อเฮามาฮอดแล้วครับผม คุณไรอัลนะครับผม มาฮอดแล้วเด้อ ถึงโรงละครแล้วนะ ตี้ไปรับนะครับผม เป็นที่เรียบร้อย
หนึ่ง สอง สาม
เด้อ ถึงโรงละครแล้วนะ ตี้ไปรับนะครับผม เป็นที่เรียบร้อย
หนึ่ง สอง สาม
สุดยอดมากเลย ลูกชายไปถึงแล้วนะคะ ไปถึงที่หมายอย่างปลอดภัย ว้าว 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 สุดยอดมากเลย ศิลปินรับเชิญนะคะ เยี่ยม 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 เยี่ยมมากๆ เลย ถึงงานแล้ว ลูกชายแห่งชาติของเรา ศิลปินรับเชิญ รูปหล่อมาก ค่ายนะคะ เพลงโตเกียวมิวสิกนะคะ รูปหล่อมาก ขอบคุณมากๆ เลยจ้า ลูกชายสุดหล่อของเราไปถึงแล้ว ถึงที่หมายอย่างปลอดภัย เยี่ยมมากเลย หล่อมากนะคะ พ่อๆ แม่ๆ เห็นแล้วชื่นใจนะคะเนาะ หนุ่มน้อยของแม่ๆ นะคะ ไปที่ไหนเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางมากๆ ขอให้เดินทางปลอดภัยถึงที่หมายนะคะ น่ารักจริงๆ นะคะ ถึงที่หมายแล้ว คุณแม่บอก คุณแม่อังบอกว่าอยากนะคะ ถึงขอนแก่นแล้วจ้านะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะเนาะ เยี่ยมมากเลย ลูกชายเราก็ถึงแล้ว น่ารักมากๆ เลย งานฉลองครบรอบ 1 ปีโตเกียวมิวสิก อยากให้ไรอัลนะคะ ร้องกับใครเหรอคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ อุ๋งอิ๋งจ้า บอสใหญ่ บอสบิ๊ก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จ้า นะคะ ว้าว สุดยอดมากๆ เลย ปังใหญ่แล้วนะคะ ดังใหญ่ปังใหญ่แล้วนะคะ ลูกชายของเรา <laughs> ดีใจด้วยนะจ๊ะ ศิลปินรับเชิญ
นะครับผม เป็นที่เรียบร้อย
หนึ่ง สอง สาม เมื่อยเด้อ
เป็นรับเชิญสุดหล่อเฮามาฮอดแล้วครับผม คุณไรอัลนะครับผม มาฮอดแล้วเด้อ ถึงโรงละครแล้วนะ ตี้ไปรับนะครับผม เป็นที่เรียบร้อย
นะคะ ปลื้มมากเลยนะคะ แม่ๆ FC แฟนคลับ ลูกชายสุดหล่อของเรา หล่อมาก โอ้ยนะคะ ทีมงานลมใต้ปีกนะคะ มาลัยปังมากเลย ล้านแตกเลยเนี่ยนะ แม่อังบอกว่าล้านแตกเลยนะจ๊ะ ขนลุกเลยนะเนี่ย <laughs> แอดย่าขนลุกเลยนะคะ กับลูกชายนะคะ โอ้ย ปลื้มใจนะคะเนาะ ปลื้มใจดีใจกับลูกมากเลย หนูน้อยคนเก่งของแม่ๆ ขอให้หนูนะคะ ดังๆ ปังๆ ตลอดไปนะคะ ไปที่ไหนมีคนรักมากมายแบบนี้ตลอดไป พวงมาลัยล้นหลามล้นคอ เดี๋ยวเรารอดูบรรยากาศนะคะเนาะ รอดูไลฟ์สดของน้าปานะคะ
หนึ่ง สอง สาม เมื่อยเด้อ
สวัสดีครับพี่น้อง ศิลปินรับเชิญสุดหล่อเฮามาฮอดแล้วครับผม คุณไรอัลนะครับผม มาฮอดแล้วเด้อ ถึงโรงละครแล้วนะ ตี้ไปรับนะครับผม
ขอนแก่น
เป็นที่เรียบร้อย
หนึ่ง สอง สาม เมื่อยเด้อ